ต.หนองบัวทองนะคะ ก็จะร่วมกันจัดสถานที่จัดซุ้มสวยๆนะคะ ไว้รอรับผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆที่จบหลักสูตรปฐมวัยนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ปกครองและก็ลูกๆนะคะ ถ้าหิวน้ำนะคะ เรามีน้ำให้บริการรวมทั้งน้ำหวานด้วยนะคะ อยู่ด้านทิศตะวันออกของกองอำนวยการนะคะ บริการตัวเองนะคะ มีน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะ น้ำเปล่านะคะ เย็นๆไว้รอรับท่านนะคะ ก็เรียนเชิญเลยนะคะ ขอเสียงปิดเพลงหน่อยค่ะ เอาแบบเงียบๆเขาจะได้มีสมาธิ อุ้ยเด็กปีนี้เก่งมากเลยนะคะ สมาธิดีมาก น้ำไม่หกนะคะ แสดงว่าคุณครูซ้อมมาดีค่ะ เอาวิ่งลูกวิ่ง ตอนนี้นะคะ น้ำยังเท่ากันอยู่ค่ะ ทั้งสองศูนย์เลยนะคะ อยู่ที่ความนิ่งนะคะของนักเรียนนะคะว่า ทีมไหนจะนิ่งกว่าน้ำไม่หกทิ้งนะคะ นักเรียนก็ฟังเสียงนกหวีดนะคะ เดี๋ยวคณะกรรมการนะคะ จะเป่านกหวีด คุณครูรุ่นกว่านักเรียนอีก
ไปเรื่อยไปเรื่อย เอามาอีกไป
เอาวิ่งเลยค่ะเร็วๆจนกว่าคณะกรรมการนะคะ จะเป่านกหวีดค่ะ กรอกไปเรื่อยๆค่ะ เวียนไปเรื่อยๆนะคะ เวียนไปเรื่อยๆค่ะ เร็วๆเร็ว
เก่งเลยลูกแม่
เยี่ยมอ้าวคณะกรรมการนะคะตัดสินเลยค่ะ ผู้ใดได้สีเขียวหรือสีน้ำเงินนะคะ สำหรับผลการแข่งขันกีฬากรอกน้ำใส่ขวดนะคะ ผลปรากฏว่า สีฟ้าศูนย์พัฒนาเด็กบ้านกุดหลวงเป็นผู้ชนะค่ะ
นะครับแข่งไปแล้วนะครับกีฬาวิ่งผลัดกรอกน้ำนะครับ โอเค
จังสี่ได้ไหมเขาจะเอ่ยว่าแข่งกีฬา <laughs> ว่าแต่เป็นนางสมาธิเอ่ย
ขอเสียงสพดตำบลหนองบัวทองหน่อยครับ พร้อมยังครับพร้อมยัง โอเคครับ
ลูกแรกนะคะนักกีฬาคนแรกค่ะ คนแรก โยนยังไม่เข้าทั้งสอง เข้าไปหนึ่ง คนที่สองศูนย์ขี้เหล็กค่ะ ต่อไปกุดหลวงคนที่สี่ค่ะ โอเคเข้านะคะขี้เหล็กคนที่สี่ค่ะ ไม่เข้านะคะ
ว่านะครับศูนย์กุดหลวงชูดเข้าไป3ลูกครับแม่
ขอโทษค่ะ
โอเคครับเอาขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาเราหน่อยครับ
ขอกราบขออภัยนะคะ ห่วงนะคะผู้นำที่มาวันนี้นะคะเราจะ หางานให้ทำนะคะ <laughs> เราจะหางานให้พวกท่านทำนะคะได้มอบหมดนะคะ อย่าหนีไปก่อนเด้อ คุณขี้เหล็กน่าจะพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะย้ำนะคะสำหรับนักกีฬาเข้าใจกฎกติกาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมัดตัวเสร็จก่อนนะคะ ไปมัดหน่อยค่ะ โอเค <laughs> เท่ากันเท่ากัน ที่สองไปอ้อมกรวยกลับมาคู่ที่สามไม่ต้องกลับมานะคะใครถึงกรวยฝั่งนั้นก่อนเป็นผู้ชนะ โอเคนะคะ คู่ที่สามไม่ต้องกลับนะคะ ไม่ต้องอ้อม ใครถึงกรวยทางทิศตะวันออกก่อนเป็นผู้ชนะค่ะ โอ้คล่องมากเลยนะคะคล่องมากเลย เอาใครชนะคะ
สีฟ้าชนะครับ
สีฟ้าเป็นผู้ชนะ
ผลปรากฏนะครับสพดกุดหลวงทีมผู้ปกครองสพดกุดหลวงชนะทีมผู้ปกครองสพดตำบลหนองบัวทองครับ
หนองบัวทองค่ะ ต่อไปนะคะเหรียญทองข้างในมีเงินนะคะอยู่ข้างใน เป็นทุนเป็นฮอนไปสั่งเนี่ยสั่งตัว
นะครับวิ่งผลัด